ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่องท่านภูโนหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาลองฝึกเล่นไฮไลท์ดูนะครับ ผมจะมีคลิป เอ้ยไม่ใช่ดิผมจะมีรูปมาให้ดูด้วยนะครับ แบบนี้ ดูนะครับ ไม่รู้ได้ยินเสียงดีไหมเอาใหม่ แบบนี้นะ ได้ยินไหมวะ แบบนี้นะครับ โอเคแบบนี้เลย ผมจะลองไปฝึกในโหมดโซนดูนะครับ แป๊บหนึ่ง เอาละครับสำหรับโหมดโซนผมก็เข้ามาแล้วนะครับ ผมจะเล่นลูกซองนะ ลูกซองกับดีเซิร์ตหรืออีเซิร์ตก็ไม่รู้นะครับ ผมเรียก ไม่ถูกไม่รู้ว่าถูก หรือผิดกันแน่นะครับ อุ้ย มันผมจะเห็นคนนะครับ คน ทาง บันได นั่นไง อุ้ย มีคนตะโกนออกมาด้วย จะลองมาฝึก ถ้าผมไม่ได้ยิงหัวก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมจะลองมาฝึกดูนะครับว่าดี ผมไม่ล้าง บอกเลยนะ มันแจ้งเตือนว่าให้ล้าง แต่ผมไม่อยากล้าง เดี๋ยวค่อยมาล้างตอนอัด อุ้ย อุ้ย ทุกคน เมื่อกี้เห็นไหม โอ้โห ดีใจมากทุกคน ดีใจมากเลยอะคือแบบ ยิงหัวได้อะ ไม่อยากจะเชื่อว่าผมเคยยิงหัวนะ อุ้ย อ้าว ผมไม่ใช่รู้ ผมไม่รู้หรอกว่ามันแอบอยู่ตรงนั้นผมมองไม่เห็น อยู่ไหนเอ่ยน้อง แตกหนึ่งสวยพี่สวย โอ้ยมีคนกดไลค์ด้วยทุกคน คือแบบ อันนี้เล่นจนแขนมือแล้วอะคือแบบ ไม่ทันทำอะไรแขนมือแล้วทุกคน แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อเกมครับ เราจะไม่เอาคลิปไก่กาปลากระป๋องมาให้ ท่านผู้ชมดูหรอก เราจะฝึกให้เหมือนกับ ไอ ยู เค นะครับ มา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  เอ้ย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  โอ้ย นี่แบบนี้ใช่ไหม ไอ ยู เค ยิงแบบนี้ใช่ไหม ไอ ยู เค เขาไม่ยิงตัวใช่ไหม เขาเคยบอกว่า ไอ ยู เค ไม่เคยยิงตัว ถ้าโอเคให้ดูดู ไลค์ชอบ ไลค์ไฟเหมาะสำหรับ ไอ โอ เค มากที่สุดเลยนะครับ นี่ใช่ไหม เออ นี่ถ้าผมมีไอวอลนะผมว่าต้องกระโดดตั้งไอวอลแน่นอน ค่อยเป็นตาบักเถอะ ตาเถอะ โอ้โห โอ้ย เล่นโคตรกาก นี่นะนี่นะ อุ้ย ยังกระโป เดี๋ยวผมจะลองทำแบบเท่ๆดูนะ ลองเต้นแล้วก็ยิงดูนะอยากลองอ่ะ แต่ผมต้องยิงแบบนิ่งๆนะ ต้องบิวอารมณ์ด้วย โอ้ อู้ตายหมุนครับตายหมุน หมุนก่อนตาย เออตายหมุนอีกแล้วตายหมุนอีกแล้ว ก็ดูท่าทางผมดิผมไม่ค่อยมีอะไรเยอะ ผมสายฟรีไง นี่ชุดผมถามว่าชุดนี้ได้มาจากไหน สุ่มได้ครับสุ่ม สุ่มได้ เม็ดเขียวครับ เอ้ยสุ่มได้พินเขียวครับ หินะ ก็ ไม่ได้หรูหราเลยครับ จี เอ็ม แจกของอะไรพวกนี้ครับ ผมก็ไปรับตัวละครเนี่ย ผมรับมาจาก จี เอ็ม ทั้งหมดเลย จี เอ็ม แจก ที่ผมมีตัวละครได้เนี่ย ก็เพราะ จี เอ็ม นี่แหละ ถ้า จี เอ็ม ไม่แจกของก็ ไก่เหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวจะบิ้วไปไหนเนี่ย จะบิ้วไปไหนยิงก่อน จะบิ้วไปไหนยิงก่อนสองหัวติด เดี๋ยวสามหัวติดให้ดู ไม่ติดแล้ว ไม่ติดแล้ว ชิงช้าสวัสดิ์ นี่เห็นไหม ลากหัวง่าย ง่ายตรงไหนวะ อุ้ยผมอยากได้หมัดเนี่ย แต่ทำไม จี เอ็ม ไม่แจกหมัดไฟวะ นาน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 นะครับ โอ้ยอยากได้เซินหงอคงว่ะผมก็มีนะเซินหงอคงแต่ผมไม่อยากใช้อะ เออหลายๆคนถามว่าทำไมพี่ไม่ใช้ปืนยาว ปืนระยะยิงระยะไกลอะ ได้เดี๋ยวผมใช้ให้ดู แป๊บนึงนะขอเต้นแป๊บนึงอยากเต้นดื้อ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  ดื้อดื้อดื้อ โอ้โหสกาเมกาโลดอน สวยสวยสวยมาก ยิงแตกไป น้องคูโนรัว อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยใช้ปืนสองควงยาวอะ แต่ยังแต่ยังหัวได้นะ ยังไหวยังไหวอยู่ เออ เดี๋ยว ถ้าทุกคนได้ดูคลิปนี้นะขอสองร้อยเมนเอ้ยไม่ใช่ดิสองร้อย subscribe ผมจะเล่นโหมดทั่วไปให้ดู โดยที่ไม่ต้องเพื่อน แต่แรงค่อยเอาวันหลังนะ เดี๋ยวผมค่อยจะเข้ามาฝึกเยอะๆเลยนะครับ เข้ามาฝึกเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเล่น ค่อยไปโหมดแรง เออ มันใช้ลูกซองไง ผมก็ กำลังชักปืนอยู่ดี อุ้ยกางเกงปีกนกอยากได้อะแต่แม่ผมไม่ให้เติมครับ อยากได้กางเกงปีกนกอะอุ้ยอันนี้ผมจำได้เมื่อก่อนผมเคยซื้อเป๊ปซี่ใช่ไหมเป๊ปซี่มากินอยู่นะ เคยซื้ออยู่ อุ้ยโคโน่ โคโน่ที่ผมได้นะผมเติมหนึ่งพันบาท เติมไม่ซื้อเองอยาก ตอนนั้นอยากเติมไง ผมบอกแม่ว่า แม่ครับ ผมอยากเติมเกม แล้วแม่ผมก็เติมให้แล้วก็ได้โคโน่เลยไม่รู้นะว่ามีว่าแจกตัวละครด้วย โอ้ คลิปนี้จะปากมากไปหน่อยแน่วะ เออไม่มากแล้วเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไป เก็บเวลากันที่หน้าล็อบบี้แล้วกันนะครับ เก็บเวลาที่หน้าล็อบบี้นะ ไป คนเก็บเวลาได้แล้วนะครับเมื่อกี้เป็นเล่นโหมดเฟียตายอย่างเหนื่อยเลยนะครับ ผมตั้งใจทำคลิปนี้มาให้ท่านผู้ชมดูนะครับสวัสดีครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ครับ